สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้อยู่ที่ร้านอาหารตำนานป่านะครับ หลายคนที่ไปเที่ยวระยองนะครับ ไปเที่ยวบ้านเพ ไปซื้อของบ้านเพ หรือว่าแวะไปเที่ยวเกาะเสม็ด เห็นป้ายร้านนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้แวะเข้ามานะฮะ จริงๆแล้วน่าเสียดายนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรดีกว่าที่คิดนะครับ คือยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอาหารนะครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่น แต่แค่บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับเข้าไปในป่าจริงๆ เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเป็นคนที่รักต้นไม้มากๆนะครับ ชอบสภาพธรรมชาติ จะเหมือนสวนนะครับ สวนป่านะครับ อยู่ในป่า แล้วเหมือนกับเวลามันหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็มันเป็นป่าจริงๆนะครับ มองไปรอบข้างนะครับ เดินเข้าไปเนี่ยเหมือนเดินเข้าไปในอุทยานแห่งชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โหนี่ชอบนี้มาก
ดีใจดีใจ
เออ
มาแล้วคนนั้นกำลังมาแล้ว
นี่เราอยู่กันมาเยอะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร
ไหลหมด็แล้วไหลหมดแล้ว
ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่นี่โดนนี้
มาเร็วนู่นตัวนั้นกำลังมา
นั้นไหลนั้นไหล มันมัน
อ่ะมานี่เร็วอ่ะ
ตรงนี้เหมือนกับเขาให้อาหารหงส์นะครับ
กินทันไหมกินทันไหม
น่าจะหงส์นะไม่ใช่ห่านนะ
น้ำมันไหล
ผมไม่แน่ใจ แต่แน่นอนไม่ใช่เป็ดแน่ๆครับ นะ
โอ้ย
ครับ ก็บรรยากาศเนี่ยครับ คล้ายๆลำห้วยตามธรรมชาตินะครับ ก็น่า น่า น่า น่ามานะครับใครมาเนี่ย
รอไว้หน่อยจะมาให้หน่อยถ่ายรูป
แต่ว่าช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ยคน คนจะแน่นมาก งั้นต้องกะเวลานะครับ ถ้ามาก่อนเที่ยงได้เนี่ยจะดีครับนี่ครับ กว่า กว่าจะเดินเข้ามาก็ชมธรรมชาติเต็มอิ่มนะครับ มีทั้งต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก แล้วก็ทำเป็นน้ำตกจำลองครับ ครับ ยินดีต้อนรับสู่ตำนานป่าครับ เป็นบริเวณอาคารนะครับ อาคารที่ทานอาหารนะครับ ก็เป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะไม้นะครับ แล้วก็ตัวเรือนนี่ทำด้วยไม้นะครับ ใช้ไม้ แบบเหมือนกับเป็นต้นไม้ แล้วก็เป็นต้นไม้จริงๆด้วยนะครับ อ่านี่ครับ ชูยอดขึ้นไปด้านบน คือจะทำให้เป็นเหมือนกับบรรยากาศอยู่ในป่า แล้วก็เป็นโล่งนะครับ มีอันนี้มี พรมน้ำลงมานะครับ ให้ บรรยากาศให้ความชื้นอยู่ในอากาศนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยเหมือนกับเราได้ไป ป่าแบบป่าชื้นจริงๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็หาดูไม่ได้ง่ายๆของเมืองไทยครับ ก็ไหนๆที่ใครผ่านไปนั้นตรงนั้นแล้ว หรือว่าไปทำธุระทำอะไรที่เมืองระยองเนี่ยก็ลองแวะทานดูครับ จริงๆร้านนี้ก็เป็นร้านที่ชาวระยองเนี่ย เขาหลายคนเขาเอาไว้รับแขกนะครับ ก็คือใครที่มาเที่ยวระยองนะครับ หรือไปธุระเมืองระยองก็พามา ทานข้าวทานอะไรที่นี่ครับ นี่ครับก็มีบริเวณด้านนอกด้วยนะครับ บรรยากาศสบายครับน่านั่งก็แนะนำว่า ผ่านไปแล้วก็อย่าลืมลองใช้โอกาสแวะดูนะครับ บ้านเพมีอะไรดีๆหลายอย่างนะครับ